กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผม RERA BEAM นะครับในวันนี้เราอยู่ใน Seven Knights Rebirth นะครับคอนเทนต์เดิมที่รอคอยกันครับหมายถึงว่าผมเนี่ยรอคอยคือคอนเทนต์หอคอยแห่งบททดสอบนะครับและในคลิปนี้เรามาถึงในชั้นของ 12 แล้วนะเป็นชั้นในส่วนของเรียกว่าเป็นบอสไพร์แล้วกันเพราะว่า มันมี 3 ตัวละครแต่เด็ดๆก็เป็นบอสไพร์นะครับ มาดูกันแบบคอนเซปต์ง่ายๆผมรู้สึกว่าหอนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งหอที่น่าจะเก็บเหรียญได้ง่ายที่สุดรองจากลุกแหละมั้งนะครับโอเคโดยคอนเซปต์ง่ายๆนะครับคือบอสทุกตัวในตอนนี้เนี่ยคือทุกตัวเนี่ยมี skill เผาหมดเลยและวิธีแก้นะครับไม่สามารถเอา UE มาแก้เผาได้ที่เป็น passive กันเผาเนาะเอาอะสารจากบีมในอนาคตอีกแล้วนะมาขั้นอีกหนึ่งคือไพร์เนี่ยมี skill เกิดใหม่ด้วยนะครับจากพรนะคืออย่าเพิ่งดีใจไปนะครับตอนที่เหลือไพร์ตัวสุดท้ายนะเพราะว่าไพร์เนี่ยมันจะคืนชีพใหม่ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับการต่อสู้ยังไม่จบในครั้งแรกนั่นเองนะก็รอต่อไปได้ตอนที่คลายฟื้นนะครับก็ซัดกันต่อเนาะแต่มันจะง่ายเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดว่าตัวละครเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยน้อยลงนะคือยิ่งตัวละครเหลือน้อยยิ่งเจฟตายยิ่งเล่นง่ายยิ่งเบลิก้าตายก็ยิ่งง่ายเข้าไปอีกนะครับเหลือไพร์ตัวเดียวมันทำ damage อะไรไม่ได้ยกเว้นไพร์เนี่ยมันจะจิ้มลงคายนะคือถ้าไพร์มันจิ้ม damage โดนคายหรือว่าตัวเลือดน้อยก็คือ game over เหมือนกันคือภาวนาอย่าให้มันจิ้มโดนแล้วกันประมาณนี้นะครับตัวละครที่เราจะแก้ในตรงนี้เนี่ยที่เป็นพระเอกหรือนางเอกเลยก็คือเป็นตัวละครของลูซี่นะครับสิ่งที่ต้องปั้นเลยในสำหรับชั้นนี้ก็คือลูซี่นะจำเป็นมากๆนะครับแล้วก็มาดูดีกว่าว่าข้อมูลการเคลียร์ของส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนเนี่ยเป็นยังไงนะจะมี2ตัวที่เห็นอยู่ก็คือคลายแล้วก็นี่ครับปาสคาลนะส่วนที่ผมผ่านมาได้เนี่ยผมจะใช้เป็นในส่วนของคลายนะและปาสคาลเนี่ยมันก็ได้คอนเซ็ปต์มันจะเหมือนกันนะครับวิธีการเล่นจะประมาณเดียวกันเลยนะก็คือพยายามเลี้ยงไว้แล้วก็โดนไฟปุ๊บล้างนะครับมีโอกาสล้างได้ก็จะล้างนะครับล้างด้วย skill นี้นะพิธีทรงเจ้าครับ cooldown 80 วิมีโอกาสจะล้างก็ต้องล้างได้แต่แบบก็ควรล้างเสมอนะครับโอเคมาดูที่ข้อมูลการเคลียร์นะครับคือทุกคนเนี่ยจะเล่นเป็นทรงเดียวกันหมดเลยต่างกันแค่ตัวละคร damage หลักนะที่จะแตกต่างกันไปครับจะมี2ตัวที่เป็น มาอยู่ก็คือคลายแล้วก็ปาสคาวนั่นเองแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคลายมันมีอยู่เพื่อนๆก็คงจะมีคลายอย่างน้อยก็คือ C2 เนาะเห็นไหมนะครับก็จะมีบิสกิต ลีน่าแล้วก็อีวานลูซี่นะครับตัวละครเนี่ยบิสกิตไม่จำเป็นต้องมีดาวก็ได้นะครับลีน่าก็จะไม่จำเป็นต้องมีดาวก็ได้เหมือนกันคือหลักๆคือเอามายื้อบิสกิตก็เพิ่ม damage นะของสวมใส่นะครับก็เป็นในส่วนของเซตบล็อกนะบิสกิตผมบล็อก100ลูซี่ทำยังไงก็ได้ให้ถึกนะครับก็เป็นเซตแบบกันที่ได้จาก raid war เหมือนกันนะก็มาใส่กันนะแล้วก็ลีน่าครับ heal HP เป็นหลักอีวานโลก็จะเป็นในส่วนของป้องกันแล้วก็คลายทั่วไปนะครับตอนนี้คือเพิ่มเติมคือผมอัพ skill คลายหมดแล้วตอนที่ผมผ่านเนี่ยคลายผมอัพ skill แค่ skill นี้ skill เดียวมั้งนะครับหรือไม่อัพเลยประมาณนี้แล้วก็แหวนเป็นแหวนโล่นะเผื่อแบบพลาดนะครับใครที่มีแหวนก็เอามาใช้ได้นะแต่รู้สึกว่า แหวนไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น skill ที่ผมอัพนะครับมีแค่ คลายแล้วก็อีวานนะแค่2ตัวละครนี้นะแล้วก็เหรียญก็อัพหมดนะครับไปดูเลยดีกว่านะว่าเริ่มต้นมาจะเป็นยังไงนะบอสส่วนใหญ่ในที่นี้เนี่ย3ตัวละครนี้เนี่ยมี skill เผาหมดเลยและก็ passive ยูอิกันไม่ได้นะครับ
มีเพียงสัจธรรมเท่านั้น
บอสเนี่ยจะเปิดก่อนนะ
ที่ช่วยเราได้ฉันงั้นเหรอ
เปี้ยงเนี่ย
พุ่งชน
ขึ้นเผานะครับ ดังนั้นเราก็ล้างครับล้างคือ skill นี้ไหมวะใช่ไหมวะโอเคนึกว่ากด skill ล้างผิด โอเคพอล้างเสร็จปุ๊บเราก็รำ damage ปกติได้เลยคือวนไปเรื่อยๆนะครับพอ มีจังหวะแบบว่ามี skill วนมาเราก็ล้างเลือดน้อยเราก็ heal หรือกดป้องกันแค่นั้นนะครับ เนี่ยเสร็จปุ๊บเลือดมันเหลือน้อยแล้วปิ่มๆใจคอเราไม่ดี เราก็จะออกไปในส่วนของ heal ก็ได้นะ นี่นะเอาทุกอย่างมายำรวมกัน นะครับคอนเซปต์มีอยู่เท่านี้
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่า
นะคือง่ายมากๆในหอนี้นะจะเป็น DPS เช็คโดยแท้แล้วก็ของสวมใส่เช็คอ่ะว่าตัวละครเราถึกพอไหม heal เนี่ย heal แรงพอหรือเปล่านะครับที่เหลือเราก็ DPS ได้เลยนะ คิดว่าอันนี้เนี่ย เพื่อนๆก็น่าจะพอ get แล้วเพราะว่ามีแค่นี้ถ้าเกิดว่ามี skill อันนี้เหลือนะครับแบบว่าล้างสถานะเหลือเราก็ค่อยล้างได้นะ คือกดทุกๆครั้งที่มานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกไปเป็นคูณ2ก่อนนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องดู ลึกขนาดนั้นนะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นต่อไปนี้นะครับเป็นภาพที่คุณต้องระวังเอาไว้นะครับคือไพร์เนี่ยใช้ skill จิ้มพุ่งแหลนนะครับแล้วก็พุ่งมาหาคลายตรงๆเลยนะทำให้แบบว่ามันต้องเกม reset เริ่มต้นใหม่เลยเพราะว่ามันจิ้มทีเดียวคลายผมตายเลยนะครับอ๋อระแวงเอาไว้นะระวังเอาไว้ด้วยนะครับภาวนาอย่าให้มันจิ้มโดนนะโอกาสมันน้อยมากๆนะที่มันจะจิ้มโดนโอเคมาปุ๊บ แล้วก็เฮ้ยโอ้โห อันนี้ดวงไม่ดีไพร์จิ้มโดนคาย โอ้โห ปวดหัวเลยว่าเกมมันทำกันได้ลงคอคนนั้นเองแท้ๆโอ้โห โอ้โห มาถึงจะเล่นคายผมอีกแล้ว โอ้โหพอจิ้มได้แล้วจิ้มจังเลย โอ้โหโอ้โหแล้วโอ้โห
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่า
ยิงคายไม่หยุดเลยว่ะ ผมจะคายแล้วเนี่ย แล้วมันยิงค่ายผมไม่หยุดเลยวะพอจะออกฟอร์มหน่อยเนี่ยจะออกคลิปเนี่ยเกมเล่นเล่นมือเลยเหรอครับ แต่ไม่ออก skill ไฟเลย โอเคออกละลงใครโอเคไม่ลงใครลงอีวานกับอะไรอีวานอย่างเดียวปะ ลงอีวานอย่างเดียวโอเคยังพอลุ้นได้อยู่นะครับ แล้วมาดูต่อครับกับ skill ไฟที่เหลือนะว่าลงใครอีกไหม
ต้องห้าหยุดฉันงั้นเหรอ
ไม่ลงใครครับโอเคยังแบบว่าใจแข็งยืนได้อยู่นะตอนนี้ลงแค่อีวานกับบิสกิตนะ ก็ไม่เป็นไร ขอลองอีกสักหนึ่งโชะนะขอลองอีกสักหนึ่งโชะว่า ลงใครอีกบ้างนะ รอใช้ skill รอบหนึ่งคือโอเค ล้างเลยไม่รู้ไม่ต้องสนแล้วว่าลงใครโอเคลง3ตัวละครครับแล้วก็ติด stack กันแบบลืมล่ำคุ้มๆนะ แล้วก็มาต่อด้วย skill heal ของลูซี่เลยแล้วกัน เหมือนจะ play safe แต่จริงๆก็ไม่ได้ play safe ขนาดนั้นนี่ครับ นี่โอ้โห โอ้ยังเล่นเสี่ยงอยู่นะอันนี้ยังถือว่ายัง เล่นเสี่ยงอยู่นะครับ มีฮิวปุ๊บออก skill ครบหรือยัง โอ้โหมังกรนะครับ ยกโล่เลยยกโล่เลยให้ไวเลยยกโล่ไปก่อน ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรอีกนะครับแต่ที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยคลายผมยังไม่โดนสถานะไฟเลยนะ
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะถือว่าเป็นเรื่องที่แบบพอแบบ ยอมรับได้ยอมรับได้หน่อยนึง สักพักคลายแม่ง พุ่งแหลน โดนคลายผมอีก ฮิว ฮิวครับ save ได้ save โอ้โหโดนแล้วว่ะ แล้วก็รอล้างเลยรอล้างเลยฮิวเสร็จแล้วรอล้างเลย skill คลายมาแล้วแต่ก็ save ครับ save ไว้ก่อน คีย์หลักเลย ไฟโดน โอ้โห debuff นี่แบบเต็มเลยอะ ทีเดียวคุ้มๆเมี่ยงโอเคแล้วก็มา damage ได้ละเพราะว่า <laughs> ไม่มี skill การเหลือแล้ว โอเคขอบคุณมากอย่าสำเร็จโทษใส่คลายก็พอไอวีมหลอนหมดแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ฮิวดีกว่าเพราะว่า เริ่มจะไม่ดีละ โอเคฮิวก่อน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  ฮิวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวแวะไป skill คลายแล้วมากลางโลก ตาม step ท่องไว้ มีรีก็รีนะครับหมายถึงว่ามีขจัด debuff ก็คือแบบมีล้างสถานะก็ล้างนะอันนี้คือสูตรหลักเลยคือล้างสถานะได้ก็ล้างนะ อย่าย้ำอย่าย้ำผมเยอะพี่ โอเค เจ็บนะครับครึ่งหลอดแล้วนะถ้าเกิดว่าเจ็บตายเราจะเล่นง่ายขึ้นแบบมากๆนะครับ ไหนดู skill โอ้โห2 turn มีโล่2 turn น่าจะพอที่จะล้างแล้วก็ฮิวทันอยู่นะ ปล่อยไปก่อนเลยปล่อย
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่าล่ะ
buff บิสกิตไปก่อนเลย buff บิสกิตไม่จำเป็นต้องต่อเนื่องขนาดนั้นถ้าชีวิตของตัวละครเรายังไม่โอเค <laughs> ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนแล้วก็รอฮิวต่อเลยครับ โอเคโอเค เอาไม่โอเคหรอกพูดไปงั้นนะ รอแร่อยู่ในระดับหนึ่งเลยว่ะ โอเคนะครับ buff ไหมวะ buff ไปหมดวะได้คุ้มๆโอเคพุ่งแหลนไม่โดนคลาย ไม่เคยโดนพุ่งแหลนมาก่อนเลยนะตอนซ้อมตอนอะไรก็เถอะแต่พอโดนพุ่งแหลนปุ๊บระแวงเลยแล้วมาฮิวต่อครับเพราะว่าคลายเนี่ยเลือด60ละ โอเคน้อยกว่า60ละยังไงเราก็ใช้เพราะว่าคุ้มค่าคู่ควรแก่การใช้ แล้วก็มาลำ skill คลายต่อนะ คือถ้าเกิดว่าเท่าที่สังเกตการลงทุกชั้นที่ผมแนะนำมาเนี่ยคือ buff damage เนี่ยพักไว้ก่อนได้ก็คือพักไว้ได้นะคือเราจะโฟกัสในการของเอาตัวละครเราให้รอดมากที่สุดนะครับ โอเค ล้างมาแล้วเราก็ล้างเอาออกมารอล้าง
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีวาเนสซ่านะ คือโอ้ยกลางโลกก่อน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  เดี๋ยวเผลอโดน burst ปุ๊บ แล้วค่อยล้างค่อยล้าง คือฝั่งตรงข้ามมีวาเนสซ่านะคือตีธรรมดาของวาเนสซ่าลด cooldown skill ของ ฝั่งนู้นเหมือนกันนะคือจำเอาไว้ครับว่าถ้าเกิดว่าเกมเนี่ย buff ตัวละครอะไรที่แบบเราเล่นสบายอ่ะ bot มันก็เล่นสบายเหมือนกัน คือการเล่นเป็นที่เท่าเทียมอ่ะ แล้วก็รอฮิวเลยครับโอเค นะเล่นแบบ อย่ากักเอาไว้ turn ต่อไปแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวมันจะแบบเละเทะเอาโอเค ทำไมครั้งนั้นพายมันถึง จิ้มคายผมได้วะ ทำไมวะ <laughs> นี่ครับบับบิสกิตก็ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน โอเคเจ็บตายแล้วครับ พอเจ็บตายเนี่ยภาพมันจะง่ายขึ้นแบบชัดเจนนะครับเพราะว่าตัวแปะเผาไหม้เนี่ยมันจะลดลง1ตัวละครครับซึ่งเจฟเนี่ย
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่าล่ะ
แปะเผาถี่สุดแล้วเนาะ เพราะว่า ในส่วนของเบลิก้า เรียกชื่อผิดไหมเพราะว่ามีคนมาเตือนแล้วว่าผมเรียกชื่อผิดตัวละครข้างบนเนี่ยคือมันแปะไฟได้1ครั้ง1 skill อะใน2 skill แล้วก็เกือบไม่กด skill แล้วก็พายเนี่ยกด แปะเผาได้1ครั้งเหมือนกัน มีเจฟนี่แหละที่รู้สึกว่าแปะเผาได้ทั้ง2 skill เลยนะ กลางโลกก่อนกลางโลกก่อนโอเคแล้วก็ ค่อยล้าง นะครับเพราะว่าเดี๋ยวบิสกิตจะตายเอาถ้าเกิดว่าล้างเสร็จแล้วแล้วโดน skill สวนนะ ไม่มีเลือดแทงก็ใช้โล่แทงไปก่อน แล้วก็ล้าง buff ไปครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้ใช้ skill บนของลีน่านะครับถ้าเพื่อนๆมี skill บนของลีน่า ก็อาจจะช่วยให้ได้แบบ ผ่านได้ง่ายขึ้นนะ แต่จริงๆถ้าเกิดว่าเท่าที่เพื่อนๆดูเนี่ยคือแค่บิสกิตเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้กดอยู่แล้วเนาะคือถ้าเกิดว่าลีน่าก็ไม่มีโอกาสได้กดอยู่ดีแหละเนาะเพราะว่าต่อให้ C6 มาก็คือ ก็ไม่ได้มีโอกาสได้กดบนลีน่าถี่ขนาดนั้นนะครับ
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ
อันนี้จริงๆจังหวะเนี่ยได้กดได้แล้วนะครับเพราะว่าฮิวเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องฮิวขนาดนั้นแล้ว แล้วเราไปกดของ skill บนลีน่าได้เลยนะโอ้พูดถึงปุ๊บก็ได้ใช้เลยนี่หว่า เพราะว่าเนี่ยโดนแค่บิสกิตตัวเดียวนะ อันนี้ผมเลือกที่จะไม่กดบนลีน่านะครับ เพราะว่าลองเราจะลองให้สุดนะ buff บิสกิตต่อ นี่แหละก็ตีธรรมดานะครับเนี่ยจะสังเกตได้ว่าไฟเนี่ย debuff ไฟเนี่ย มันลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะว่าตัวแปะเนี่ยมันน้อยลงนะ ฮิว แล้วค่อยล้างก็ได้นะครับ เนี่ยอันนี้คือแบบ clean ละ โอเคโดนไฟเพิ่มครับจังหวะดีนะเราก็ได้ล้างพอดีนะ ภาวนานะครับอย่าให้พรายนะครับ มัน <laughs> skill นี่ใส่คายผมนะ ขอร้องพี่ขอร้อง แล้วต่อให้เลือดบอสปิ่มๆอย่างนี้ก็อย่าประมาทนะครับ ปิ่มบอสเราเนี่ย ก็ใช่ว่าจะเบอร์ตายนะ
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่าล่ะ
เอาชัวร์เอาชัวร์ครับ นี่ เรียบร้อยครับก็ประมาณนี้ครับการลงโอ้ยไม่ประมาณเกือบโอ้เกือบลืมไปแล้วว่ามีก๊อก2โอเคแต่ก๊อก2ก็ไม่เป็นไรละ เฮ้ยลืมฮิว save โอ้โหเกือบแล้วไอบีมปิดคลิปแล้วไอบีมจะปิดคลิปแล้วไอบีมลืมไปเลยว่ามีก๊อก2ในส่วนของ skill นี่หรอ อ๋อคืนชีพ ลืมดูด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องเอามาบอกบีมในอนาคตละทุกคลิปเลยนะตอนนี้เหมือนเป็น concept ไปแล้วว่าต้องเอาบอกบีมในอนาคตเอยต้องไปแบบ <laughs> เตือนบีมในอนาคต เพราะว่าตอนที่แบบว่า ทฤษฎีกับลงจริงอ่ะคือหน้างานเนี่ยมันมีของเพิ่มขึ้นมานะ ไอเราก็ไม่รู้ นะ turn ใกล้จะหมดแล้วนะ
ธงแห่งชัยชนะ ที่ย้อมไปด้วยเลือด
โอเคสบาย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 ค่อยๆเล่น แต่ก็น่าจะไหวอยู่แหละ180 190 turn นะครับตรงนั้นนะ อย่านะ โอ้ยทุกครั้งที่บอสใช้ skill นี้ไอบีแม่ง PTSD ไปแล้วอะ ก็แบบอย่าลง skill โดน อันนี้น่าจะจบแล้วป่ะ จบได้ยัง โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้อะไรไปด้วยนะครับแล้วก็เอาไปเล่นกันได้นะครับสูตรนี้นะ key หลักคือจะเป็นลูซี่แล้วก็อย่าให้ไพร์เนี่ยจิ้มโดนคลายนั่นเองอย่าให้ไพร์เนี่ยจิ้มโดนตัว damage หลักของเราหรือตัวบางๆของเรานั่นเองนะครับ key หลักเนาะแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแล้วลองแล้วแบบว่าความถึกเราไม่ไหวจริงๆ DPS ไม่ไหวจริงๆแล้วอาจจะต้องลดหลั่นเหรียญลงมาเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมครับหอคอยแห่งบททดสอบนี้เป็นหอคอยที่วัดในส่วนของ DPS เช็คความถึกเช็คแล้วก็ดาวนะมันเช็คทุกอย่างนะครับองค์รวมกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์นะครับแล้วก็ชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจได้และกด Subscribe เป็นกำลังใจได้เหมือนกันนะครับแล้วก็คิดจะเติมเกมก็คิดถึงเทปทูได้นะครับแพลตฟอร์มเติมเกมคุณภาพนะครับไม่เพียงแต่ Seven Knights นะครับเกมอื่นๆก็สามารถเติมได้เหมือนกันนะครับแล้วก็กรอกโค้ดผมนะครับลด 1% สูงสุด10 บาทนะครับใช้ได้นะโค้ดนี้ไม่มีจำกัดใช้ได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น Steam นะครับเป็นแบบว่าเติม Steam หรืออะไรก็ตามนะครับก็เหมือนกับสนับสนุนผมอีกทอดหนึ่งอีกรอบหนึ่งเหมือนกันก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเรียนก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้ที่ใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้าเกี่ยวกับ 7K หรือจะให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับที่เข้ามารับชมในจุดนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับ